ดวกไง ที่นี่คลื่นไม่ค่อยดี คลื่นไม่ค่อยมีนะคะทุกคนเหมือนมันอยู่ใน อะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าบางที Maewhan ดูน่ะ มันมาเป็นช่วงๆอ่ะ นะคะ มันมาเป็นช่วงๆน่ะ เหมือนกับ มันคลื่นไม่ค่อยดี นะคะ นี่เห็นไหม น้ำยาป่านะคะ เข้มข้นขนาดไหนดู เอาตะเกียบคีบได้เลยอะ ใส่เนื้อปลาซะเข้มข้นเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก สุดยอดนะคะทุกคน ไม่ได้หลายหลายวันแล้วก็ มันยุ่งกับหลายๆอย่างนะคะทุกคน ยุ่งมากยุ่งหลายๆอย่าง นี่นะคะ ห่อเลยทุกคน Maewhan แบบ อยากกินตั้งนานตั้งนานนะแต่ตลาดมันใกล้ไกล ตลาดมันไกลอ่ะ มันไม่สะดวกที่จะให้เราแบบว่าหาของกินเนาะ Maewhan ก็เลยไม่ได้กินตั้งหลายวันเลย อดเลย กินแต่ปลา กินแต่ปลา <laughs> เยี่ยม เยี่ยมมาก very good นะคะ ลมยมทุกคนเนี่ย ลมเย็นดี ลมเย็นดี ลมแรงมาก นี่ ราดน้ำนะคะทุกคน ดูมันเข้มข้นนะ มันเกาะเลยนะ มันเข้มข้นแล้วมันก็เกาะเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ รัชยา แล้วก็คุณไหมนะคะ thank you นะคะ thank you หลายเด้อ แล้วก็ป้าควร สวัสดีจ้ะป้าควร บ่ได้ไล่หลายมื้อ ใจเกือบขาด Maewhan บ่ได้ไล่หลายมื้อเลย อยู่นี่อ่ะ อยู่บ้านพญาคำหอมน่ะ มันไกลตลาด Maewhan ก็เลยบ่ได้ซื้อของกินเลย มันไกลตลาดนะ อร่อยมากสุดยอด กินแบบ กินให้โลกจำนะคะทุกคน <laughs> ร้อน ไม่มีแดดเลย วันนี้แดดไม่มี กินแบบว่าให้โลกจำนะ <laughs> Thank you หลายเด้อคุณจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ห่อแบบนี้ก็อร่อย เพราะว่ามันเข้าพร้อมกันนะคะทุกคนรสชาติ แบบว่าเรามีอะไรเราก็ห่อเข้าไปในนี้ รสชาติมันก็จะได้พร้อมกันเลยนะ อร่อยอ่ะ สุดยอด มันเป็นของชอบของ Maewhan ด้วยนะ นะคะทักทายทุกท่านมาสั่นจาก พี่ไหมนะคะ มาค่ะทุกคน นี่ ของชอบ Maewhan แล้วก็จะมีมาม่านะ มาม่า Maewhan ก็จะกินเกือบทุกรสเลยนะ ตั้งแต่รสไม่เผ็ดรสเผ็ดจัดรส อะไรนะที่เขาบอกว่าลิ้นชาด้วยนะ Maewhan ก็กินไปแล้วนะ คะฝนตกบ่ประควรฝนตกบ่ เพิ่นบอกว่าทางฝุ่นฝนตก Maewhan ดูคลิปเขาอยู่เมื่อเช้านี่ใครก็ไม่รู้แหละแต่ว่า ลืมไปเลย เพราะว่าเขาบอกว่ากำลังตากข้าวอยู่ดีฝนตกนะ กำลังตากข้าวอยู่ดียังไม่เก็บเลย ฝนตกว่างั้นเนาะ นะคะบ้านประควนฝนตกบ่แถวพุ่นนะ ทางสุรินทร์ทางไอ้นี่นะ เยี่ยม ถ้า Maewhan ห่อพร้อมกันเนี่ยมันก็จะแซ่บ